ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈတီႈၵူႈလႅၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉၶႃႈ တေမႃးသွၼ်ပၼ်လိၵ်ႈတႆးၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ อ่า ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ อ่า ယွၼ်းၵူတ်းလၢႆႉ သိပ်းၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ อ่า ข้อหนึ่งၶႃႈၼေႃႈ။ ห้าตึสองมาเพชรโฮม จานตึสองมาเพชรจำนาจม โฮมจม ข้อสอง ห้าตึสองมาเพชรโฮม ตาตึสองมาเพชรจำนาต้ม โฮมต้ม ข้อสาม ตาตึสองมาเพชรจำนาต้ม ลาตึสองมาเพชรจำลม ต้มลม ข้อสี่ ทาตึสองมาเพชรโถม กาตึสองมาเพชรยากกลม ถมกลม ข้อห้า ลาตึสองมาเพชรยากลม กาตึสองมาเพชรยากกลม ลมกลม ข้อหก อาตึสองมาเพชรโอม ตาตึสองมาเพชรยากตม โอมตม ข้อหนึ่ง โฮมจม โฮมตม โฮมต้ม ต้มลม ถมกลม ลมกลม โอมต้ม ข้อหนึ่ง โฮมจม โฮมต้ม ต้มลม ถมกลม ลมกลม โอมต้ม แทงกำค่ะเนาะ โฮมจม โฮมต้ม ต้มลม ถมกลม ลมกลม โอมต้ม อ๋อค่ะ ยินดีฮับตอนกูก็กูตีกูแลนค่ะเนาะอ๋อค่ะตัวละคอลัมผมจะก็ต้องตักมาถามกันเลยค่ะเนาะอ๋อค่ะยินดีฮับตอนกูก็กูตีกูแลนค่ะเนาะอ๋อค่ะมาส่งค่ะ。